ส่งวีเอ็นใช่ไหม
damage บลูทูธเหรอ เดี๋ยวก่อนครับก่อนเที่ยวก่อน
Hell yeah. There's a gun store on the way to the mall. What do you say we pay it a visit?
Sounds good to me. Let's do it.
First aid kit here.
ไปพร้อมแล้วกูบอกเลยโดน
ไปผมไป
โดนโดนตีนกระต่ายกูเล่นแค่นี้แหละ
Grab some first aid.
รีบหารีบหา grenade launcher เลยเดี๋ยวพาเล่นเล่น
First aid here. Reloading.
แล้วพี่จะบูทเหรอ
ภารกิจแต่จริงกระสุนมันมีน้อย
Let's go back.
สาวฟังให้ไอ้เหี้ยมันเกิดตรงนี้
ใครมันฮิว
อยู่เกิดกัน
ใครมันฮิวให้กูเมื่อกี้นี่มึงระวังตัวไว้
ผมไม่แหละ
ไอ้ฟิวนี่แหละ
That way. Just keep
ไอ้ฟิวนี่แหละ
Damn it.
อ้าวมีคนโดนแล้ว
โดนมาแล้ว แตกกูปล่อยคนข้างหลังเลย
เว็บ อุ๊ย ไอ้มันยืนชนกู
สวยโดนพิโก้ body block เป็นไง
ไม่มันยืนชนเลยอ่ะ แทงมันยืนบัง
ไปข้างหน้า
Son of a...
บอลบอลบอลเฟรม
Shit! Two tanks!
สามตัวนี่เวลา
แต่ว่าโกเป็นบอท
Spat something on me!
แต่ว่าโกสั่งเป็นบอท
ไปที่นั่นไป
Move your ass!
อุ๊ยกูเจอแล้ว grenade launcher มึงโดนกูละงานนี้ มึงโดนกูเล่นแน่กูบอกเลย เอามอนมอนมอนเอาไป รู้ไหมว่าใช้ยังไง
ต้องถามอีกเหรอ ต้องถามอีกเหรอ
โอ้พี่โก้กูโดน มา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  เชี่ยไม่ทันแล้ว
ถามเลย
ไม่เชี่ยไม่ทัน
มันเยอะกูระวัง
Use some
อืม
over here.
หลัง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 
Need some help.
ไม่ต้องซ้ำก็ได้แทงกี่ตัวตรงนี้
โดนช็อตกูโดนช็อตกูโดนช็อตกูไปไม่ได้
Hey, uh, I need some help in here.
ผม ตาย
มันดึงกูไว้
ว่าผมไม่น่ารอด
ต้องให้ให้ผมให้
พี่
เฮ้ยฟิวเกิดละ
โอเค
เพื่อแท็ก
ตอนนี้นะของ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ ของจะเป็น
แตก ไอ้ มอนออกเขียด
มัน มันเป็นปุ่มเป็นปัดเป็นออนฟ้องหมดเลยถ้าเป็น
ไปโดนไปโดนปุ่ม disconnect อะ
อืม
เอ้า ไปตั้งปุ่ม
Let's go find those alarms. Run! Damn it!
แทงบิน มาดิ มาดิ มึงว่าไอ้การ์ดได้คิดว่ามึงเท่หรือไงวะ
Reloading!
ฟิวฟิว ฟิวฟิวมันมัน หลังเราแล้วฟิวมันหลังเราแล้ว
That thing is too dang big.
อย่าปิดประตูนะ
เออ
กัด
Reloading! God damn. Man, shit's getting old.
เจอเจอโจ๊กเกอร์แทงไปพี่โก้ไปไป ผมยิงให้มันพี่นัท อืม
That's right.
โอ้ย กลับมาแตะผมพี่กลับมา สวย
Look out!
โดน มึงโดน
อืมอะไรวะเนี่ยเข้ามาจอสั่นเลย
แทงกำลังไปแทงกำลังไป โดนกูเล่นแน่กูบอกเลย อย่าสไตร์กันหมดเลย
โอ้โหแล้วมันบังแล้วมันบังปิดบังประตูด้วยนะ
คนที่อยู่ข้างล่างให้สไตร์กันหมดเลย
เจ็บกู
เฮ้ยฟิวฟิวฟิวพี่อยู่หลังพี่อยู่หลังเออสวยเนาะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนที่เหลือพี่จัดการเอง เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการเองไปเลยไปเลย
Come on now.
กำลังจะบอกว่าฝากพี่นัทก่อนครับ ไปพี่โก้ไปเราไปไปก่อนไปก่อน
อ่าแล้วไม่มีใครหันมาช่วยกู กูด่ากันนะ
ทิ้งไอ้มอน
ตายตายแล้ว
เออน่าสงสารเนาะ มีคนเปิดอยู่ไม่ต้องห่วง
รอตรงนี้ก็ได้วะ อืมเต็มเลย ตัวล็อกเก็ตซอมบี้ ล็อกเก็ตแทง
ไปใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็อยู
เจอกับ่ ตามพี่มันแบบ
ตามผมมันตามผม
ไอ้ถังน้ำมันถังน้ำมันถังน้ำมัน
กูมีกูมีถังโพเพนกูไม่กลัวกูมาแล้ว โอ้โหเฮีย Charger มาจากไหน Smoker ด้วยมาจากไหน
สโมเกอร์ด้วย แล้วกูมาเกิด
Smoker มาจากไหน
อ่ะแล้วกูมาเกิดตรงนี้ไง
Anyone need
มันก็ควรเกิดได้หมด tank run ไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมไปเกิดตรงไหนรู้ป่ะไปเกิดที่จุดเริ่มต้นเลย
เฮ้ยเหลือใครบ้าง เฮ้ย
อเมริกายัง
หมด
อเมริกา ไปละบ๊ายบาย
Ready to fight this tank.
จะเกิดทันอยู่นะเอาจริง
คิวแบบ
อันนี้เล่นเล่น Tank เพแรงทันรันใช่ไหม Tank tank run ใช่ไหม
ใครวะ ไม่ใครวิ่งตามผมมาเลยอ๋อนก
สวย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 
เฮ้ยมันตามตูดกูอยู่ด้วยว่ะไปไกลตีไป
อันนี้คือ brutal ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ นรก ถามจริง
เดี๋ยวเลย
คืออะไรมาก
ผมได้ยินเสียง Smoker เมื่อกี้เมื่อกี้รับสายเพื่อนอยู่นะเลยไม่ได้เข้ามาเล่น
โอ้โหโอ้โหรถ รถคิวแบบ ห่วงละงางละงาง
ไม่ทราบว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรครับ
กูคิวตัวเองไงกูไม่สนแล้ว
เฮ้ยผมอยู่ไกลสุดเนี่ยทำไปเล่นไป
แป๊บนึงเดี๋ยวผม warp ไปเดี๋ยวผม warp ไป
วีไปเกิดวีไปเกิด
ผมอยู่ร้านปืน
ไอชิป warp ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมึงช้าจังวะไอ้เจ้าของร้านเหี้ย
พี่โก้พี่โก้กับมอนไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไป
โอ้โหไม่ได้ warp แล้วอด warp เลย
มันมีคนมาผมแล้วอะ
สวยพี่ สวยพี่ รอดพี่ผมรอดสวยพี่
เฮ้ยไอ้คนที่อยู่ข้างบนอ่ะ มึงรับโคราชด้วย รับโคราชกูไปด้วย
เอา
พี่โก้ไป
มามามา
ไอ้เอาเอาเอา bomber ก่อน bomber ก่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอา bomber bomber ไอ้ตัวนี้เราต้องเคลียร์ตัวนี้ต้องเคลียร์ สวย ไประวังเนี้ยไป
แทงกำลังไปแทงกำลัง
ที่แทงจ็อกกี้แทงจ็อกกี้แทง Let's go
ครับพี่ ทำไมเรายังไม่
ส่งอะไรนะ
warp
โอ้ยเฮียจ็อกกี้ thank you ขอบคุณพี่โก้ เออนั่นแหละโอ้โหระเบิดไฟบอมสวยมาก เฮ้ยเฮีย
ใครไม่อยู่หลังกูวะนะ กูถามจริง กูถามจริง
อุ้ยโดนอีกแล้ว
ห้าตัวตามหลังกูกูถามจริง
โดนอีกแล้ว เฮ้ยไอเฟรมไอเฟรมช่วยไหมไอเฟรม
Get your asses in here right now.
โอ้ย เออออกออกออกปิดประตูออกปิดประตูปิดประตูปิดประตูเลยปิดประตูเลยปิดประตูปิดประตู
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดเลยปิดประตูเลยออก
กำลังลงยังไม่เอา
ขอ ตายหน้าห้อง save เลยที่อุบาท
แทง นี่แหละแทงนี่แหละแทง
ตายหน้าห้อง save แล้ว
เห็นไหม บอกแล้วคนที่อยู่ข้างหลังโคตรทรมาน
เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังกัน
หวังว่าผมจะเกิดห้อง save
มีคนเกิดห้องเซฟด้านหลัง
เกิดใครเกิด
แล้วพี่น้อง
ไม่เจอไม่เจอตำแหน่งเชอร์เลย
ภารกิจเสร็จสิ้นทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ออกไปไม่ได้ข้างนอกเลย เฮ้ยปิดประตูแล้วบ๊ายบาย
เคยให้เขาเปิดปิดประตูเอง
Come on, people, get your asses in here.
ไม่เห็นมีเลยนะผมดูแค่
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีนะ ผมเซตผมเซตบุคคลที่สามดูก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยระวังรถนะระวังรถนะ
เกิดฝั่งเกิดฝั่งนั้น มันเกิดมันเกิดฝั่งอันนี้มันเกิดฝั่งเต็นท์เขียว
และใครปั่นป่าวะเนี่ย
ใครปรับ ไอ้คิว
เย้
เข้าใจว่าสิ้นเปลืองไหมเนาะ
แล้วผมไม่เคยใช้หรอกแล้วผมไม่เคยใช้หรอก
มึงไม่เคยมึงไม่เคยเรียนวิธีสาวห่วงสองเงื่อนไขเหรอ
อุ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวทำไมผมเข้ามาผมยิงผมเพิ่งเข้ามาผมยิงไปสามหมื่น
สองไข่
damage แล้วเลย
บัตร
บอทบอท
อ๋อ
บอทยิงให้บอทยิง หรือว่าตัวเองเป็นบอท
ผมผมเป็น bot ตั้งแต่ save แรกแล้วอะ
ตอนแรกกะจะมาเล่นอุโน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เล่นถามว่าจะเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้มอนอันนี้ก่อนมอนมอนเล่นเสร็จ
Got to be around here somewhere.
ว่า power เร็วเมื่อยก่อนพอดี
Find this evac and get out of here.
เปิดประตูเปิดประตู
รีบอ่ะ
ประตู
ให้เวลามัน
เปิดประตู
นึงก็ได้
โหมดโหมดอื่นไม่รีบแต่โหมดนี้ไม่แน่
Stay still, I can help you.
มาได้ เราได้
First aid. It's okay.
ใครมันจะไปฮิวกูวะ
แล้วใครก็ไม่ฮิว
Lead on, man.
แทงเกิด แทงเกิดหลังบันได
อยู่ทำไมเราวิ่งสิ
Mother of mercy! Oh God, I am so
ไปอะไรสัตว์กูไปไวกว่าเพื่อน
Keep, excuse me.
ผมเชียร์ดีๆผมก็ไปเร็วกว่าพี่แล้ว
Down that escalator.
Let's go through here.
โอ้ยมันดักหน้าพี่ทำไงดี
Run, run, run. Please, Lord, let the
เรารู้ว่าเราต้องไปทางไหนไงล่ะ หนีได้แล้ว
ไปด้วย หลบได้ เหมือนได้ตัวเนี้ยห้ามพลิกได้ไหม มันเหลือห้าพันแล้ว เออข้ามมาเลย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  จะตายแล้วจะตายแล้วเดียวเดียว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเชี่ยไอ้ electric มาแล้วช่างไฟ
ข้ามมันผลิตไหมเนี่ย สวย
ช่างไฟช่างไฟ โอ้โหทุกที
มาเรียบร้อยช่างไฟกู รอบนี้เออรอบมารอบมา
Come on now. Get up. Run.
ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
วิศวะปริญญาตรี
สวย
Over here. Look out.
เราโดนดักมันนี่พี่โก้
ไม่โดนหรอกครับ
ลูกสองนี่แม่งโคตรโคตรได้เปรียบเลยนะคนที่มี
โอ้ยเฮียประตูหน้า
Reloading.
คือหน้าเลยอะ emergency door
Too many tanks.
ยิงยิงยิงมันตายก่อนตัวหนึ่งก็ได้ค่อยๆนะ
ขวาขวาขวา ทางขึ้นอยู่ทางทางขึ้นอยู่ขวามือ
About time a store gives a man a haircut.
ใครที่เดินตามมาข้างหลัง
อ่าพี่นัทหลุด
พี่นัทเน็ตหลุด นินจาแทง กูหลัง
Two tanks!
โอ้นินจาแตก
ทูแทง
โอ้พี่กูรอดได้ไงวะ กูถามจริง
Reloading!
มันจะวาร์ปไหมเนี่ยมันจะสุ่มวาร์ปใครก็ เตรียมตัวแล้วกัน
This about to get bad.
มัน warp มามัน warp มาแล้วมัน warp มาแล้ว มัน warp มาทางนี้แล้ว
เดี๋ยวมันก็วางอีก
มัน warp มาหาผมแล้ว
แล้วคุณวิ่งเลยคุณวิ่งคุณวิ่งเลย เฮ้ยทัน
สวย
สวัสดีพี่ฟิว
เดี๋ยวบีปังแล้วก็ได้เขาเขียว
แล้วใครปิดประตูอัดพี่ฟิว
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวปิดประตูใส่ เดินไม่ออกเลยเมื่อกี้นี้กลับพี่กลับ
ทำตัว
กลับพี่กลับ
รอรอปีรอปีรอปี
ตันแล้วไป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 
หลงทางหัวไปเลย
เฮ้ยดึงให้แล้วดึงให้แล้วไปเลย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 
เดินออกขวาเออออกซ้าย
เสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเหี้ยอะไรก็ได้อย่าเสียหัวเข็มขัด
Looks like a safe room up ahead.
รอดได้ไง
รอดมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้
เอาแล้วใครโดดลงไปอ่ะ
มุมเมื่อกี้นี่ไม่น่าจะรอดได้แบบมุดใต้แขนแทงอะ
รอดมาได้เฉยเลย
เป็นไงเอา
เฮ้ย จ่าแทงมันจะมาห้องเจได้ป่ะ
ออกไหม
เพิ่งตัวคิดได้
Oh, I just keep hoping I wake up.
กูเกิดใกล้เหลือเกิน โอ้ยมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ยใครมาเขาปิดประตูปิดประตู
เกิดหน้าเซฟ ที่ดูผมว่าผมเกิดที่ไหน
แล้วใครปิดประตูอ่ะ
เกิด เกิด panic event
เก่งกับห้องเซฟ
ไอฟิวล้มเหรอ
อ่ะแล้ว มีคนล้มมาแล้วผมร้องอ่ะ
Ain't got no time for this shit.
เออ พี่ฟิวลง
Get in here.
ลงไป
Look out!
มาดี มาดีล่ะมาดี
ไอ้
มาดี
จ่าแทง
แทงเพเกาของแท้กูบอกเลย โหกูรอดแทงห้าตัวลงมาอยู่กู
เออพี่โตกู
ประตูประตูประตู
โอ้ย เพื่อ
เอือไอ้เหี้ย
I'm down!
กูสาแบบ speedrun เลยแท้ แม่ง กลับไปสู่จุดเริ่มต้น
แล้วกลับมา I'll be back
เฮ้ยพ่อ
I'll be back คือออกไป คือตอนแรกกูเล่นไม่ใช่ฟิวอ้าวเฮียไปเจอข้างหลัง
เดี๋ยวพี่โกกูรอดอยู่ จะรอดได้ไงไม่รู้ อยู่หน้าประตูเลย
นี่ไงให้
ไม่น่าไปกวนส้นตีนมาเลย โอ้ยมึงเห็นกูเป็นลูกข่างหรือไงเพื่อนโอ้ยจะหนี วะ
Get your asses in here right now.
เออมาเกิดหลังจุดเลยไม่เข้าใจ
เดี๋ยวกู
Come on, people.
เจอกู เออโดดไปข้ามไปตัดเลย
Hey, get in here.
ตรงนั้นไม่เกิดอะไรขึ้น
Oh, shit. Watch out!
นินจาแทง โดนโดน
มาดูพี่
พอพี่ขึ้นมามีเลือดเล่น
หนีสิ ผมเชื่อว่าพี่มีเลือดเล่นพอ
ตายแล้วแทงตายแล้ว โอ้กูล้มพอดี เหี้ยไปแล้ว
หนีขึ้นมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเล่นประตูอย่าเล่นประตู เล่นไม่เข้าประตูไม่เข้าเซฟแล้วล่าสุดแต่ละคน
ว้า <chuckles> ล้มอย่างนั้นเลยเหรอ
คือผมว่ามีคนเล่นถึงหลักแสนแน่ๆ
ไป
damage แบบหลักแสนแน่ๆ เล่นกันอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันไหลไปอย่างนั้นนะ
จะเล่นเอาอะไรอะเพื่อนเราจะเล่นยันแบบเอาประสานเลยอะ
เอาแล้วเหลืออะไรอ่ะ
เหลือใครอยู่ด้านนอกเหรอ เหลือคนด้านนอกเหรอ
ไป ปล่อย ปล่อยซ้ายไปเลย ตัวอะไรโคบอลเหรอ ฮันเตอร์แทง
ไม่ใช่ เออ
ถอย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 
โหนะ โคตรทีมงานโอ้ทีมเวิร์กชิบหายเลย
เนี่ยพลังแห่งทีมเวิร์ก
เอาไหมสนใจอีกตัวไหมครับสนใจอีกตัวไหม
มันไม่ตายสักทีวะเพื่อน
แทงมันนี่ ไอ้ฝั่งกับคิวฟิว มาแล้วมาแล้วไปไปไป มาแล้ว
<chuckles> ใครอยู่ด้านนอก ปิดประตู โอ้ย <chuckles> โอ้ยมุมกล้องใจเย็นมุมกล้อง โอ้มุมกล้องบิด
เป็นรับผิดแทงเนี่ย
มุมกล้องมีบิดเหมือนชื่อ Rabbit เลยอะ
นี่เราจะฟาร์มกันไปถึงไหนเนี่ย กูจะได้เล่น
ก็รอไอ้คนขวาไอ้คนข้างล่างจะตายแค่นั้นแหละ
กี่โมง
แล้วใครไป
Sloppy out there.
เออตายแล้ว
จะได้เล่น chapter สุดท้ายกี่โมง โหล
แทง
ทุ่มสี่สิบ
เข้า safe แล้วยังลองแทงอ่ะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้สามหมื่น แค่สามหมื่นเอง
ปวดหัวเลยกู
ต้องถามว่าเราพลาดแห่งกี่ตัวนะ
ผมน่าจะฆ่า Tank ไปห้าตัวแล้ว
ขยันฆ่าแทง
เดี๋ยวถ้าทำเจนซื้อไปสามตัว ฆ่าอะไรไปวะ
Special Special Killer มันจะ
Oh, hey!
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเมลินได้ด้วยนะ
Scout ผมหาย
นี่ไงอยู่พื้นนี่ไง
เนี่ย โอเคได้ Scout มาแล้ว
Well, trust me, in these parts, he's as famous as Elvis.
ต่อไปต้องอันนี้แล้วหรือเปล่า Dark Carnival อะ
โอ้โห อยากกลับไปหามันอีกเหรอ
เอาไปปารีสไหม
ที่เราจะเล่น
ไปปารีสไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ฟ้าสางกันเลยเหรอ
ไปปารีสเหรอผมยังจำไปตรงนั้นได้เลยไอ้ท่อระบายน้ำเนี่ย
โอ้โหเคิร์ส
ไม่ไม่ใช่ตรงท่อระบายมันต้องตรงไปตรงจุดที่จุดรถอะ
ไปไปเราเราไปถ้าเป็น Holy shit
เฮ้ยยังไงมันก็ตายเร็วอยู่แล้วดูดูเลือดมันดูเลือดมัน
ถ้าเราลุมยิงกัน
เฮ้ยแล้วใครเล่นฮาร์ดเลน
ไอ้โหวตฮาร์เลน
ตัวตัวย่างไม่พอนะ
โหวตเตะนะ
อ้าวเราเราเนี่ย
ถ้าโหวตด่านอะไรฮะโหวต I don't care แป๊บนะ
The Paris
เอาด่านไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Hard Rain จริงเพราะ Hard Rain เล่น
อาร์เลนมันนรกตรงไอ้ไอ้ช่วงสวนน้ำอ่ะ
Hard Rain
The Paris The Paris แล้วใครเล่นดาร์คานิวัลวะ
เห็นแบบโหวตแป๊บนึงนะ
เดอะปารีสใช่ปารีส
Shit! Two tanks!
ออกมาเรายิงถังน้ำมันก่อนเลยอ้าว ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
คนตีทะลุได้ เปิดก่อนได้เปรียบ
ไปละอยู่ตรงไป ไปแยกแยกไปเอาหางมันแยกไปเอาหางมัน
ฟิว เองอยู่ใกล้ ใกล้
กลัวมากเลยกระสุนนั้นมันจะลั่นไปโดนถัง ขืดขาดแข้ง ไอ้ตรงนั้นอะระวัง Tank นะ Tank วิ่งไปหา
เติม เตรียมเติมได้เลยเตรียมเติมได้เลยข้างล่างเตรียมเติมได้เลย
เสียงอะไรวะ
สวยสวยสวย
โดนหักไปแล้ว หักไปแล้ว แล้วถังน้ำมันไปอะไรอยู่ร้านนั่งร้านวะน่ะ
โอ้
เกียนเดินติดเก้าอี้สัตว์เลย
ใครใครมีอะดรีนาลีนบ้างอะขอหน่อย
ไม่มี
ผมผมมีครับ ผมมี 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 ดึง ดึงผมแล้วผมดึงได้
ใครมีใครมีก็
ใครใครมีใช้เลยใครมีใช้เลย
เติมเลยครับ
ดึงผมก่อน ดึงผมก่อน ดึงผมก่อนตอนนี้
แต่อย่าอย่าให้แทง
ผมผมรอผมรออยู่ผมรออยู่
อะไร คิว
รออยู่รออยู่เอาเลยเอาเลย
speedrun speedrun
สวย
โอ้โฮ ถังน้ำมันอยู่โคตรนาน
สวย
เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้
สวย
กดไปกดไปกดไป
สวย
กดเจดี
มาตามมาตามมาตาม
อาร์
โอ๊ย จึ๊บ ถังสุดท้าย เติม เรียบร้อย
สวยไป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 
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แล้วมัน หามันเป็นคิวแล้วเอือมีคนแตก
ใครมาอยู่ชั้นสามวะ มันมีคนอยู่ชั้นสามเมื่อกี้
สุดท้าย คุณคือความ เอือ <chuckles>
อือ เกมมันจบแล้วพี่ <chuckles>
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
จริงๆแล้วพี่ต้องจริงๆแล้วพี่ต้องลงมารถ <chuckles> พี่นัทโยน พี่นัทโยนเกมเหรอ
<chuckles> อ่า ทุกคนพร้อมนะ ผมมี ผมมีอะดรีนาลีนอยู่
หัวเตะแม่ง
ผมมีอะดรีนาลีนอยู่
ขอด้วยขอได้ไหมขอได้ไหม
หัวเตะแม่ง
ได้ครับ คนไหน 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 คนไหน
โรเซียโรเซีย
กระโดด กระโดดให้ดูหน่อย
นี่
โอเค Cover เรียวใช่ไหม
ตกใจหมดเลย
ผมให้ใครเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ใช่ผม
เฮ้ย ผมมีอีกอันหนึ่งผมมีอีกอันหนึ่ง
กูใช่ติ๊กแปด
ผม ผมมีอีกอันหนึ่งอยู่
มาเข้าไปในห้อง
Out all right.
เฮ้ย ผมมีอีกอันหนึ่ง มีอีกอันหนึ่ง มีอีกอันหนึ่ง
มันถือสองอันไม่ได้อะดิถือได้ถือไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมถือให้ เดี๋ยวถือให้ เดี๋ยวถือให้
รีบมารีบมารีบมา
เออ มันดีนะเนี่ย
เฮ้ยรีบมาเถอะอย่ามัว
ชอบอะห้องน้ำ
รีบมาเถอะอย่ามัวแต่แรป
ชอบห้องน้ำที่มัน
ปีนมาแล้ว
ห้องน้ำที่มันมีอะ ห้องน้ำมันมีอะดรีนาลีนอยู่อะ
อย่ามัวแต่แรปเลยรีบมาเถอะ
ฮะ ผมโดน damage ได้ไงอะ
มีประตู
ถอยอย่างเดียว Tank นิน
เปิดเลย
กำลังคิดสภาพว่า Tank นินจาวาร์ปเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเกมไว
สโมเกอร์นี่หว่า
เฮ้ยมันต้องเฮ้ยไม่ไม่ใช้นินจาไม่เท่าไหร่มันต้องเป็นไอ้นี่ Smasher มายืนดักหน้าทีมหน้าลิฟต์ไว้
<chuckles>
To move.
ระวังแทงข้างหลังหลังหลังตู้
อ่ะวิ่ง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 แยกกันเดี๋ยวผมไปด้านบน
มีคนโดนแล้วคนแรก มีคนตายแล้วหนึ่งมีคนตายแล้วหนึ่ง
อ่ะโยน
How you like me now?
ไม่มีคนล้มแต่มีคนตายไปแล้ว
ไปเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ไม่มีคนล้มแต่ตายไปแล้วหนึ่ง
I got one.
ที่นั้นไปชั้นสามลงชั้นสาม
เอามาเป่าเหรอ
ใครมีไปบอมใช้อะ ต้องสตาร์ทได้
ไป
ตอบเราบอกนะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเลยนะ
เดี๋ยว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  ตัวหลังนี่
คุณ power คุณ
อ๋อ
คุณ power เลียวลงมาเลยฮะลงมาเลยลงมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดแล้วกดแล้ว
เติมฟิวเติมเติมฟิวกดฟิวกดฟิว
เดี๋ยวให้ผมให้ผมกดผมมีอะดรีนาลีนผมแล้ว
ผมช่วยผมช่วยผมช่วย ผมมีอะดรีนาลีนด้วยอะผมช่วย
เฮ้ยแทง
โคตร combo โคตร
เดี๋ยว
combo ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา สวย
เก็บ
ไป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 
ไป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 
กระโดดลงมากระโดดลงมากระโดดลงมา คุณรีแก๊สกระโดดลงมาเลย
ฆ่าตัวตายมาเลย
เดี๋ยวเข้าเราจะไม่ชนะแล้ว
เข้ามาเข้ามารวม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  regroup regroup
คน
เมื่อกี้ กูโดนแทงดิสแทงเมื่อกี้
ทุกคนเข้าไป
regroup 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 regroup
เออ
ไม่ได้อยู่
เหี้ย
อย่าตายตรงรถกันหมดเลย
เล่นเหี้ย